ค่ะสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ไทยเลยกาพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะมื้อนี้เรามาส่องเบิ่งป่านะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ป่าเห็ดนาไข่แล้วนะคะ ไทยเลยก็เจอแล้วหนึ่งดอกนี่ สวยๆเลยเนี่ยค่ะ นี่ โอ้นี่ดอกงามค่ะ ดอกแรกแหกหมานของเรานะคะ นี่โอ้ย นี่แห้งๆโอ้ยนี่นี่จีน ค่ะ ได้หนึ่งดอกแล้ว นี่ นี่พอเห็นแล้วค่ะ นี่ ดอกจิ๋ว ถุงเท้าไม่เอา นี่เห็ดละระโงกไข่เรื่องค่ะ ดอกจิ๋ว จิ๋วจิ๋ว นี่ แห้งๆ ออกหนึ่งดอกเอง นี่เราก็เจอเห็ดนะไข่ดอกที่สองนะคะ นี่ ได้จัดได้พอเจียวไหม นี่ เห็ดระโงกเท่าไทยเลยทิ้งไว้แล้วนะคะให้เขาเป็นเชื้อ นี่เราก็เจออีกหนึ่งดอกนะคะดอกใหญ่เลยเนี่ย ว้าวงามมาก นี่ดอกเดียว นี่ค่ะแก่ไหม มาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ แก่แล้วค่ะเป็นเชื้อ เสียดายไม่ได้เลย นี่เฮาพอเห็ดเพิ่งค่ะ เห็ดเพิ่งดำนี่นี่นี่ หนึ่งดอก โอ้ย มดแดงกินแล้วโอ้ย เท่าแล้ว เท่าแล้วค่ะเดี๋ยวหาต่อ หนึ่งดอกละ เดี๋ยวห้าโมงค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้โอ้ เท่าละ เท่าแล้วโอ้ย นี่ นิ่มละ นี่เห็นนะไข่ค่ะ นี่โอ้ยไม่อยากกิน คารุดไปดอกหนึ่งค่ะ โอ้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ละ นี่ นอนกินข้ารุดไปซ้ำจริงๆเข้าบอบแกเห็นนะคะ นี่เราจะ เจอเห็ดระโงกนะคะบาน นี่ ดูคุณอีกสองดอกค่ะแต่ว่า มันเท่าละ เบิ่ง นี่ บานเท่าแล้วสองดอก นี่เบิ่งค่ะเห็ดระโงก แต่มันแก่เบิดแล้วนะคะนี่ ถ้าเมื่อวานนี้ก็พอได้อยู่นะคะ ไทยเลยเจอไร่ดอกอยู่ค่ะแต่ว่าในสภาพแบบนี้นะคะ นี่เรามาเจอ หมาก หมากนมนัวนะคะนี่ตำ น้ำพริกอร่อยมากนี่ค่ะเดี๋ยวไทยเลยเก็บไปนะคะ นี่หล่นแล้วร่วงแล้ว นี่ค่ะต้นของเขา ปีที่แล้วติดลูกเยอะมากนี่ค่ะ นี่ต้นเขียวๆเป็นพวงเลย เดี๋ยวมื้อนี้เราจะเก็บ ลูกนี้ไปตำน้ำพริก กินกับต้มหน่อไม้ค่ะอร่อยมาก นี่ร่วงแล้ว เราจะเก็บใส่ถุงไปนะคะ นี่ หายากค่ะต้นนี้บ้านไทยเลยไม่ค่อยมี ถ้าเป็น ฝั่งลาวนะคะไร่ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ ร่วงก็มีนะคะ นี่ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะคะไทยเลยจะตำน้ำพริกให้ดูนะคะ นี่มันจะมันๆคล้ายๆกับ ถั่วลิสงนะคะอร่อยมากนี่ต้องไปคั่วให้สุกก่อนนะคะ ถ้าบอกคั่วให้สุกก็จะท้องเสียนะคะนี่กินกับ อ่าเป็นน้ำพริกกินกับต้มหน่อไม้แซ่บนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ นี่ค่ะลักษณะของ หรือเอิ้นว่านมสาวนะคะแต่บ้านไทยเลยเอิ้นว่า มาร์ก นมนัวนะคะนัวหมายถึงอร่อยแซ่บนะคะ นี่ ปีที่แล้วพี่สาวไทยเลยเก็บไปกระตำเบิ้ลแล้วค่ะ เก็บได้เยอะอยู่ นี่ ไม่ค่อยมีนะคะบ้านไทยเลย หายาก นี่ ส่วนใหญ่อ่าอีซื้อกันอยู่ ทาง ฝั่งลาวนะคะเข้าเอมาค่าย นี่ อร่อย นะคะ นี่ค่ะไอ้ลูกของเขาเป็นแบบนี้ เราก็จะไป ทุบเอาเปลือกข้างนอกนี่ออกนะคะเปลือกข้างนอกนี่แข็งแข็งค่ะ ต้องไปทุบแล้วก็เอาไปคั่วนะคะ ตำน้ำพริก อร่อย ให้เลยมาซื้อเบิงซื้อๆนะคะว่าเขาล่วงบ่ นี่เขาล่วงแล้ว อันนี้ แย่งกันเลยนะคะ นี่ นี่ วันนี้ เห็ดนาขายเขาก็ได้น้อยเดียวนะคะ บ่ค่อยออกค่ะ ปีนี้เห็ดห้ายากค่ะบ้านไทยเลย บ่ค่อยมี เหลืออยู่ต้นก็มีนะคะ ต้นมัน ปีที่แล้วเป็นดกกว่านี้อีกนะคะ ปีที่แล้วพี่ซ่ามาเก็บบุ้งนี้หลายหลายครั้งอยู่นะคะ วันนี้ไม่ได้เห็ด แต่เราได้ มักนมนัวก็ ดีใจแล้วนะคะเพราะว่า หายากนะคะ เอาไป ตำน้ำพริก มันก็จะนัวนัวนะคะ นี่นะคะ ลูกเคี่ยวก็เลื่อยเลื่อยลายอยู่นะคะที่เขาลวกไม่หมดนี่ค่ะลักษณะของลำต้น ก็จะมีน้ำแบบนี้นะคะ นี่ ลำของเขานี่เอาไปต้มน้ำยานะคะสำหรับ คนที่ คลอดลูกใหม่ๆนะคะบ้านไทยเลยเขาก็จะ เนี่ย ถากไปนะคะเขาบดตัดต้นมันเพราะว่า มันบ่ค่อยมีนะคะบ้านไทยเลยเนี่ย บ่ค่อยมีต้นมันเขาก็จะ ถากไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ครึ่งถุงเซเว่นนะคะ ต้นน้อยๆนะคะแต่ว่าเป็นดก ดกอยู่นะคะปีนี้ นี่ ว้า เป็นพวงอยู่ข้างบนนะคะนี่ นี่ เป็นพวงเป็นพวงเลยนะคะ เขาก็ยังสุกเบิดนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ค่ะ นี่เขาก็เจอเห็ดระโงก ครึ่งดอก <laughs> นะคะ ครึ่งดอก ครึ่งดอกเอง โอ้ย ตรงนี้ค่ะ นี่ได้อยู่มั้ง อ๋อได้อยู่ เอาไปแบบนี้ โอ้เหี่ยวไปแล้วค่ะบ่ได้ละ นี่เหี่ยว นี่ก็เหี่ยวแล้วค่ะโอ้บ่ได้เสียดาย ลายหมูเติบนะคะ ไม่ได้เลย นี่เขาก็เจอเห็ดระโงกอีกนะคะ อันนี้ อันนี้กำลังกินค่ะ นี่ยังไม่แก่ ดอกงามๆเลยอันนี้ นะคะ เห็ดระโงกหน้าแล้ง แห้งหมดเลยนะคะ นี่เขาแก่ แก่แดดไปนะคะเพราะว่าแดดจัด นี่ค่ะ นี่อันนี้ได้อยู่นะคะอันนี้บอกแก นี่ โอ้ย นี่ค่ะ ได้อยู่ นี่ นี่เราได้สำนี้แล้วค่ะเห็ดเฮา นี่ค่ะเห็ดระโงก นี่ดอกใหญ่มากอันนี้ น่าจะได้อยู่ค่ะ แล้วก็มี ดอกนมอยู่ หนึ่งดอก ดอกแก่ นี่แก่มั้ง เห็นกันได้บ่ โอ้ มัน ไม่ได้แล้วค่ะเอาเอาไว้เขาเป็นเชื้อ นี่ เอาดอกนี้ก็แล้วกัน นี่ ระโงก โอ้เห็ดระโงกค่ะ นี่ ถ้าเลยก็ได้ไล่เติบแล้วนะคะ นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย ถ้าเขาบอกแกให้เลยจะได้หลายกว่านี้นะคะ นี่ โอ้ยเหนื่อย โอ้ย ค่ะ แล้วก็ เห็นนะไข่ดอกหนึ่งค่ะอยู่นี่ ว้ายเหนื่อย ค่ำแล้ว โอ้เท่าแล้วนะคะ เห็ดระโงก เท่าบ่มึงกันนะคะ แก่ไหม โอ้นู่นอีกสองดอก ได้บ่นอ อ่าได้อยู่นะคะ เอาไป นี่ นี่ เห็ดระโงก ถ้ามาเมื่อวานนี้ได้ไล่เติบนะคะ เพราะว่า เขา เขาแก่ไปไล่นะคะ เลยเก็บนะแก่เยอะมาก นี่เอา ถุงเท้าออก โอ้ย มือสั่นเหนื่อย นี่กระตาเขาก็ได้ซ้ำนี้แล้วค่ะ นู่นอีกนะคะ นี่แล้วก็ดอกบานค่ะ ดอกบานถ้าบแก่ไล่ให้เลยก็เอานะคะ ยังไม่ได้พอกิน นี่ แล้วก็ดอกบานอยู่นั่นอีก สองดอก นี่ ถ้าได้เยอะก็ เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ นี่อู้นู่นอีก ออกไล่อยู่แต่ว่าข้าวแกนะคะ ถ้ามาเมื่อวาน ก็อีได้ไล่นะคะ นี่ ดอกน้อยๆ มีแก่หรือยัง ถ้าแก่แล้วเราก็บ่เอาไปนะคะแก่ไล่ ไม่ว่าล้างบ่ได้ อันนี้ได้อยู่ เราบ่เอาเท้าเข้าไล่นะคะ เราบ่เอาตีนเข้าไล่ นี่ ก็พอได้อยู่นะคะ อุ้ย นี่ นี่อีกนะคะแต่ว่าดอกเขาบ่งามปานใดนะคะดอกบ่ใหญ่ นี่นี่ อันนี้กำลังกินเลย ดินแห้งนะคะเลย ดอกบ่ใหญ่ ดอกน้อยๆ นี่ ทางหน้าอีกค่ะ นี่เลย นี่ออกอยู่ค่ะพวกนี้ ไปเลยจะมาดูพวกนี้ค่ะเพราะว่าเขาออกไล่ แต่ละปีนะคะ นี่ก็ได้อยู่ นี่เลย โอ้ยแก่หรือยัง อันนี้เป็นเชื้อ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ได้ดอกเดียว นี่ไข่เรื่องค่ะ ดอกเดียว โดดโดด ว่างามอยู่นะคะดอกนี้ นี่ นี่ค่ะกระตาเหา สองดอก แต่กระนมอยู่นะคะ ได้อยู่ นี่หนึ่งดอก โอ้ ขาหลุด นี่นี่อีก หนึ่งอัน หนึ่งดอก นี่ เอาบ่เอาทุ่งเท้านะคะ เบิ่งค่ะบุ้งนี้เห็ดพอออก นี่ดูเลย แต่ว่าเขาแก่แล้วนะคะ นี่ นี่เราเจอกำลังเป็นไข่ เพิ่งได้สองนะคะ นี่ นี่สวยๆเลยอันนี้ นี่สวยดีมาก นี่ค่ะดอกนี้งามมาก ดอกใหญ่พร้อมค่ะดอกเดียว ออกดอกเดียวนะคะ นี่นี่ตรงนี้ สวยมากเลยดอกนี้ นี่ นี่ค่ะไข่เหลืองนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้อยู่นะคะ นี่ ไข่เหลืองไข่เหลือง เขาได้อยู่ ดอกได้ไหม ได้อยู่ นี่ มื้อนี้ที่จริงไทยเลยตั้งใจมาหาเห็ดนาไคนะคะ แต่ได้สามดอกนะคะ ได้เห็ดระโงกแทน แต่ก็ดีค่ะบ่มาเราบ่ได้เสียเที่ยวนะคะ ตอนนี้เรากระตาเราก็ได้ซ้ำนี้แล้วค่ะ นี่ อันนี้คือเห็ดพิษนะคะ นี่ ถ้าไข่ของเขาก็คล้ายๆเห็ดระโงกนะคะ นี่กินแล้วก็ตายเลยในทันทีนะคะ นี่เห็ดพิษนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ ลักษณะของเห็ดพิษ นี่อีกดอกนะคะ นี่ค่ำแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ำแล้ว จะถึงหกโมงแล้วนะคะ นี่ค่ะอีกหนึ่งดอก โอ้สอง สองดอก นี่ค่ะไข่เห็ดพิษที่ไทยเลยอ่าถ่ายให้เบิ่งตะกี้นะคะ อันนี้ถ้าเจอจะเก็บกินนะคะ นี่เป็นมีพิษร้ายแรงมากนะคะ พิษแห้งค่ะนี่ อันนี้เห็ดพิษนะคะ นี่อีกดอกนะคะ อันนี้ดอกนมอยู่ค่ะ นี่ไทยเลยก็พอได้เก็บนะคะ นี่ ดอกนมอยู่ นี่ นี่ค่ะ กระตาของเฮา นี่อีกดอกนะคะ ระโงกนี่เลยค่ะสำหรับเห็ดนะเออบ่มีเห็ดนะไข่สำหรับเห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้นะคะ เห็ดนะไข่เฮาได้แค่อ่าสามดอกนะคะ นี่ส่วนใหญ่เป็นเห็ดระโงกนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกบานนะคะ นี่มื้อนี้ไทยเลยตั้งใจไปหาเห็ดนาไข่นะคะ แต่ว่า เขาบ่ออกนะคะ ได้เห็ดระโงกแทนแล้วก็เราก็ได้หมาก หมากอ่านมนัวนะคะ หรือว่าเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่านมสาวนะคะ นี่ เราก็ได้ หมากนมนัวไปตำแจ่วพร้อมค่ะ นี่มื้อนี้เราก็ได้พอกินอยู่นะคะ นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยเลย น้องมาม่าแล้วก็น้องฟอร์จูนได้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอยให้กำลังใจ คอยเป็นกำลังใจให้ไทยเลยมาตลอดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ